รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากๆ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในปี สองห้าหกแปด เลย อาจารย์ก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ จุดเปลี่ยนชีวิตปี สองห้าหกแปด ใครยังไม่ได้ดูรีบไปติดตามชมในช่องเลยนะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันมีจังหวะขยับปรับเปลี่ยนของดวงดาวเนี่ยที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบพลิกไปเลยนะครับ บางลัคนาเนี่ยจากดีๆอยู่ก็กลายเป็นร่วงไม่ดีไปเลย หรือบางลัคนาที่จากไม่ดีอยู่ก็เปลี่ยนกลายเป็นดีไปเลยนะ เป็นการพลิกเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยเรียกว่าผู้ที่เคยหยุดนิ่งก็จะเกิดการขยับปรับเปลี่ยน หรือผู้ที่เคยมั่นคงก็จะเกิดการสั่นไหวแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีการโคจรเข้าสู่เรือนตนเอง เป็นเกษตราธิบดี และดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นนะครับ พอเข้าเป็นเกษตราธิบดีเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากนะครับ และอีกดวงหนึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งบาปเคราะห์เลย จะมีการเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลัง และมาข้ามราศีเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะครับ ตรงนี้จะส่งผลให้เรียกว่ากรรมเก่าจะหวนคืน สิ่งเก่าๆจะกลับมาตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ ทั้งยังมีดาวมฤตยูนะครับ ที่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยูเนี่ยจะเกิดการเดินวิปริตอีก เกิดการเดินมนขึ้นในเดือนนี้อีกนะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะมารวมกันส่งผลให้เกิดเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตกันเลยทีเดียว และในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ทำคลิปตามคำเรียกร้องเลย หลายคนก็บอกอยากรู้เรื่องครอบครัว อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะทำการพยากรณ์นะ ภาพรวมของครอบครัว รวมถึงวิธีเสริมดวง วิธีแก้เคล็ดต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นให้อีก ฉะนั้นทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามคลิปของอาจารย์เนี่ยจะได้มีแนวโน้ม มีวิธีการในการเตรียมตัวรับมือนะครับ ส่วนใครที่กังวลว่าเอ๊ะเราจะเป็นหนึ่งในคนที่จากดีๆจากมั่นคงแล้วกลายเป็นสั่นคลอนไหม ตรงนี้นะครับจะต้องมาเช็คดาวในชะตากำเนิด ซึ่งก็ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะ ใครที่กังวลก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ลัคนาพิจิกสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาส และยังได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาจักรด้วยนะครับ มหาจักรเนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยจะเกิดความสำเร็จสมปรารถนา เกิดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ แต่ต้องแลกด้วยความเหนื่อยยากไปก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ติดตามคลิปในช่องของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับ คำว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าคำว่าราศีเนี่ยมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากลัคนาเนี่ยต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกเป็นลัคนานะครับ มันจึงมีความแม่นยำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นราศีจะใช้เพียงวันที่และเดือนมันจะไม่แม่นยำนะครับ ยกตัวอย่างอาจารย์เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาก็คือราศีพฤษภ แต่พอผูกลัคนาแล้วเนี่ยนะครับ กลายเป็นลัคนากัน เวลาจะเช็คดวงชะตาตรวจดวงชะตาเพื่อเตรียมการแก้ไขหรือดูแนวโน้มต่างๆ ก็ต้องดูที่ลัคนากัน จะมีความแม่นยำกว่านะครับ ใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับ อาจารย์ก็มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับในเรื่องของการงานถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนโดดเด่นมากๆ เป็นเดือนที่ชาวลัคนาพิจิกจะได้แสดงผลงาน ได้โชว์ผลงานอย่างนี้นะครับ เนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานเป็นต้นกำเนิดของชีวิต จะโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดี หนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ส่งผลให้เกิดความโดดเด่นมากเลย ชาวลัคนาพิจิกจะได้แสดงผลงาน จะได้โชว์ความสามารถของตัวเรานะ ทำให้เป็นที่ประจักษ์ต่างๆเลยนะครับ แต่มีนิดเดียว ระมัดระวังคนในทีมของเรานี่แหละ อาจจะพูดหรืออาจจะรู้สึกว่าเราโดดเด่นเกินไปนะ และระวังเจ้านายอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผน ทำให้สิ่งที่เราวางแผนมาเนี่ย มันต้องหยุดหรือต้องเปลี่ยนกระทันหันอย่างนี้นะครับ เรื่องการเงินนะครับ รายได้เนี่ยของชาวลัคนาพิจิกยังผูกกับงานโดยตรงนะครับ ฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยมันมีโอกาสดีๆด้วย ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มีโอกาสดีๆ งานเสริมอาชีพเสริมมีรายได้เสริมขึ้นมาอีก ใครที่ยังไม่มีอาชีพเสริมรายได้เสริม ก็ลองหากันดูนะครับ มีโอกาสได้รายได้มาเพิ่มเติมให้สบายใจกันเลยทีเดียว ในเรื่องของความรักนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยถือว่าอาจจะมีแรงสั่นคลอนนะครับ ในเดือนนี้ อิทธิพลของดาวมฤตยูที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ บางครั้งมันก็จะเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันได้ ฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรับแรงกดดันเหล่านี้นะครับ คนมีคู่ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูด ค่อยๆจานะ ไม่งั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามใหญ่โตทะเลาะกันอย่างนี้นะครับ ส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยนะ ก็มีโอกาสพบเจอคนถูกใจได้พูดคุยกันไป พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย ไปรู้ความลับอะไรบางอย่างขึ้นมา อาจจะรู้สึกแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นอาจารย์ให้แนวทางเอาไว้ก็ลองพิจารณากันนะครับ ใครที่กำลังทุกข์หนักมีความไม่สบายใจอย่างนี้นะครับ กำลังรับผลวิบากกรรมมากมาย ปัญหาสุขภาพ ปัญหาชีวิตการงานการเงิน อาจารย์ก็แนะนำนะ มาร่วมบุญสร้างบุญใหญ่ สร้างเรือนกรรมฐานนะครับ เป็นอานิสงส์ใหญ่ผลบุญใหญ่ เกื้อหนุนดวงชะตา แล้วจะได้ไปอธิษฐานจิตขออโหสิกรรม ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครที่สนใจอยากร่วมมหาบุญใหญ่นี้ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐาน เพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอน ทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยจะสอนกันอยู่ในบ้านที่พักอาศัยของอาจารย์เอง โดยอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้กับบรมครูหลวงปู่โลกอุดร และพระอาจารย์ประจำวิชาอีกหลายท่านนะครับ ขณะนี้สถานที่คับแคบไม่เพียงพอในการต้อนรับคณะศิษย์และผู้ที่เดินทางมาเรียนสมาธิปฏิบัติกัน จึงได้รวมตัวกันกับกลุ่มลูกศิษย์สร้างเรือนกรรมฐานนะครับ ซึ่งบุญกรรมฐานนี้ถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลย เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะครับ สามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิต ใครที่มีอุปสรรคติดขัด เจ็บป่วยด้วยโรคร้าย ปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน โรคมะเร็งยังหายได้ ก็มีให้เห็นมามากมายนะครับ หรือชีวิตติดขัดดวงตกเข้ากรรมฐาน อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมได้ ปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลาย เปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ใครที่สนใจอยากร่วมสร้างมหากุศลใหญ่ บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ สร้างเรือนกรรมฐานนี้ เมื่อมีคนมาเรียน เรามีส่วนร่วมในการสร้างเรือนกรรมฐาน ก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์ไปด้วย ท่านใดสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับ ก็สามารถติดต่อร่วมบุญสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาระบบขับถ่าย หรือภูมิแพ้สะสมอะไรพวกนี้ อาการเครียดแล้วก็ส่งผลไปสู่โรคแปลกๆที่เราไม่ได้คาดคิดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องให้ระมัดระวังกันไว้ แล้วอาจจะไปตรวจสุขภาพดูด้วยยิ่งดีนะ ภาพรวมในเรื่องครอบครัวเนี่ยนะครับ เรียกว่าในครอบครัวเนี่ยมันจะมีภาระแรงกดดัน จะมีปัญหาในเรื่องความคิด ปัญหาทางการเงินอะไรต่างๆ ในครอบครัว เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้นะ หรือบางคนต้องซ่อมบ้านกระทันหัน ต้องใช้จ่ายอะไรพวกนี้ แล้วก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ฉะนั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับ แล้วมันจะดีขึ้น การเสริมดวงให้คลี่คลายจากปัญหาเนี่ยนะครับ ให้ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับ ทำบุญซ่อมแซมวัดวาอาราม วัสดุก่อสร้างต่างๆ หรือทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้นะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับ โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ อันนี้ก็จะได้อานิสงส์นะครับ ส่งเสริมดวงชะตาให้ดีทีเดียวนะ เลขมงคลประจำเดือน หกหนึ่งสี่เจ็ดสองเก้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ใครที่ได้เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับ สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เวลาที่อาจารย์มีคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนเลย ใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีลิงก์กลุ่ม Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้ และอาจารย์ก็ยังมีการให้ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันอีกมากมาย ใครสนใจก็สอบถามกันในกลุ่มได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down